กว่า สี่ ทศวรรษ ดูโฮมดำเนินธุรกิจจำหน่ายเหล็ก วัสดุก่อสร้าง และสินค้าอื่น ๆ ด้วยบริการที่ครบครัน ดูโฮมมีสาขาทั่วประเทศไทย การจัดส่งสินค้ารวดเร็วทันใจ การบริการดูแลถึงหน้างาน บริการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ นอกจากนี้เรามีสต็อกบริการและสินค้าพร้อมส่งทันที มีรถขนส่งมากกว่า สองร้อย คันต่อวัน มั่นใจได้เลยว่าสามารถขนส่งได้รวดเร็วตรงเวลา ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั้งรายใหญ่และรายย่อยเสมอมา เหล็กและวัสดุก่อสร้าง เราคัดสรรคุณภาพมาอย่างดี ได้รับมาตรฐานมอก เพื่อส่งต่อและสร้างความมั่นใจให้แก่คุณลูกค้า ท่านสามารถเลือกรับสินค้าได้ที่ดูโฮมทุกสาขา หรือใช้บริการจัดส่งทั่วประเทศไทย ดูโฮมเราพร้อมให้บริการ คุณสามารถช็อปออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูโฮม ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือโทร หนึ่งเจ็ดสี่หก